กลางงานแต่งที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุข แม่ผัวกลับลุกขึ้นประกาศค่าตัวลูกชาย 300,000 บาท เสียงทุกอย่างรอบข้างหยุดนิ่ง แขกทั้งงานหันมามองฉันเป็นตาเดียว แล้วคุณรู้ไหมฉันตอบกลับเธอไปว่าอะไรคำพูดที่ทำให้ทั้งงานต้องตะลึงกลางงานแต่งในสวนหรูย่านชานเมือง แสงแดดส่องผ่านม่านดอกไม้สีทองระยิบระยับ เสียงเพลงคลอเบาๆจากวงดนตรีสด แขกเหรื่อยิ้มแย้มจิบชาและถ่ายรูปอย่างสนุกสนาน ฉันยืนอยู่ข้างเจ้าบ่าวใจเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสุข ชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์พลิ้วไหวตามลม กลิ่นหอมของดอกมะลิในพวงมาลัยอบอวลไปทั่วอากาศ เสียงหัวเราะของเพื่อนเจ้าสาวยังดังอยู่ในหู ทันใดนั้นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นจากโต๊ะหน้าเวที ค่าตัวลูกชายฉัน 300,000 เสียงเธอชัดเจนแข็งกร้าวและเต็มไปด้วยอำนาจ แขกทุกคนเงียบลงในทันที สายตาทุกคู่หันมามองโต๊ะของแม่เจ้าบ่าว เธอนั่งไขว่ห้างในชุดไหมทองเปล่งประกายภายใต้แสงแดด ริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อยราวกับท้าทาย ฉันยืนนิ่งรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก มือเย็นเฉียบราวกับเลือดไหลย้อนกลับ เสียงหัวใจดังกลบทุกอย่างรอบข้าง เจ้าบ่าวพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงเขาเบาเกินไป แม่ของเขามองฉันตรงๆด้วยแววตาที่เย็นชา ลูกชายฉันมีค่ามากกว่านี้อีกถ้าอยากได้ต้องจ่ายให้ครบ อากาศเหมือนหยุดนิ่ง ลมที่เคยพัดกลับกลายเป็นเงียบสงัด ฉันสูดลมหายใจลึกกลิ่นน้ำหอมจากผมของฉันยังแตะปลายจมูก แววตาของแขกบางคนสะท้อนทั้งความสงสารและความอยากรู้อยากเห็น เด็กเสิร์ฟที่ถือแก้วน้ำถึงกับหยุดนิ่งตรงกลางทางเดิน เสียงนกร้องว่าวจากไกลๆเหมือนล้อเลียนสถานการณ์ ฉันยกสายตามองเธออย่างมั่นคง มือยังถือช่อดอกไม้แน่นจนกลีบดอกเริ่มช้ำ ทุกอย่างในหัวเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรง และฉันพูดออกไปด้วยเสียงที่ชัดเจนและหนักแน่น เสียงสะท้อนก้องไปทั่วงาน ทุกคนกลั้นหายใจรอฟังคำพูดของฉัน เงิน 300,000 เหรอคะ ฉันพูดพลางยิ้มบางๆที่มุมปาก ถ้าคนที่ฉันจะแต่งด้วยต้องมีราคาฉันขอคืนเขาให้คุณเลยค่ะ เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วงาน แขกบางคนอ้าปากค้างบางคนรีบยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอ เสียงคลื่นลมกระทบผนังเต็นท์ดังก้องราวกับตอกย้ำความเงียบ แม่เจ้าบ่าวชะงักดวงตาแข็งกร้าวเปลี่ยนเป็นตกใจเพียงเสี้ยววินาที เธอวางแก้วน้ำชาเสียงดังลงบนโต๊ะ น้ำกระเซ็นใส่ผ้าปูโต๊ะสีงาช้างเป็นวงกลมใหญ่ เจ้าบ่าวยืนอึ้งใบหน้าเขาซีดเผือด มือที่เคยจับฉันไว้ค่อยๆปล่อยลงข้างตัว เสียงเพลงที่เคยเบาๆหยุดลงเมื่อดีเจเผลอสะดุดสายไฟ ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว รองเท้าส้นสูงจมลงในพื้นหญ้าที่ชุ่มน้ำจากสปริงเกอร์ กลิ่นดินชื้นผสมกับกลิ่นดอกไม้หอมแรงจนหน้ามึน ผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงรีบลุกขึ้นมาอย่างตกใจ แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องฉัน ทุกสายตายังคงจับจ้องที่กลางเวที ที่ซึ่งความรักเพิ่งแตกกระจายเป็นเสี่ยงต่อหน้าทุกคน แม่เจ้าบ่าวขยับปากอีกครั้ง แต่เสียงของเธอสั่นไม่มั่นใจเหมือนก่อน หนูอย่าพูดแบบนั้นมันเป็นแค่ประเพณี ฉันหัวเราะเบาๆแต่เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บ ประเพณีที่ทำให้ผู้หญิงต้องซื้อผู้ชายเหรอคะ คำพูดของฉันแทงลึกเหมือนมีดเฉือนผ่านอากาศ เสียงกระซิบของแขกเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง บางคนพยักหน้าบางคนหลบตา บางคนถ่ายคลิปต่อเหมือนกำลังดูละครจริง เจ้าบ่าวขยับเข้ามาใกล้ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและสับสน ที่รักอย่าทำแบบนี้เลยได้ไหม ฉันหันไปมองเขา เห็นภาพสะท้อนของตัวเองในดวงตาเขา ผู้หญิงที่เคยฝันถึงชีวิตใหม่ แต่ตอนนี้เหลือเพียงความกล้าและน้ำตา ฉันสูดลมหายใจอีกครั้ง เสียงของตัวเองยังคงชัดเจนแม้หัวใจจะเต้นแรงจนแทบระเบิด ถ้าความรักต้องมีราคางั้นความรักนั้นไม่ใช่ของแท้ สายลมพัดแรงขึ้น กลีบดอกกุหลาบที่โรยไว้บนทางเดินปลิวกระจายไปทั่ว แสงแดดสะท้อนจากผิวแก้วน้ำทำให้เกิดประกายระยิบระยับ เหมือนภาพฝันกำลังแตกละเอียด แม่เจ้าบ่าวนิ่งเงียบ แขกทุกคนจ้องมาที่ฉันเหมือนรอดูตอนจบ แต่ในหัวของฉันกลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง ฉันค่อยๆวางช่อดอกไม้ลงบนโต๊ะกลาง กลีบสีขาวแต่โดนน้ำชาที่หกไว้จนกลายเป็นสีน้ำตาล ฉันยกหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีจากทองเป็นฟ้าอ่อน ทุกอย่างรอบตัวดูช้าไปหมด เสียงนกร้องไกลๆ เสียงลมหวิวผ่านต้นมะพร้าว และเสียงลมหายใจของฉันที่หนักขึ้นทุกที ฉันรู้ว่าทุกคนกำลังรอฟังสิ่งที่ฉันจะพูดต่อ คำเดียวที่หลุดออกจากปากคือ วันนี้ฉันขอเลือกศักดิ์ศรีมากกว่าราคา แม่เจ้าบ่าวหันหน้าหนี เธอก้มมองโต๊ะไม่พูดอะไรอีก เสียงกระซิบของแขกเริ่มเงียบลง แต่ภายในหัวของฉันกลับเต็มไปด้วยเสียงตะโกนของความกล้า ฉันถอดแหวนออกจากนิ้ว แสงแดดกระทบตัวเพชรจนแวววาวราวกับเปลวไฟ ฉันวางมันลงข้างช่อดอกไม้ที่เปียกชื้น และก้าวออกจากเวทีอย่างมั่นคง รองเท้ากระทบพื้นหญ้าเป็นจังหวะชัดเจน แขกบางคนลุกขึ้นมามองตาม บางคนยิ้มบางคนทำเพียงแค่หลบตา แต่ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ ฉันเดินผ่านซุ้มดอกไม้ที่เคยคิดว่าจะเป็นทางสู่ชีวิตใหม่ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นประตูแห่งอิสรภาพของฉัน แสงแดดยามบ่ายเริ่มอ่อนลง กลิ่นมะลิยังติดอยู่ในอากาศ และฉันรู้ดีว่าเรื่องราวของวันนี้จะไม่มีวันถูกลืม เสียงรองเท้าของฉันยังคงดังเป็นจังหวะบนพื้นหญ้านุ่ม หัวใจเต้นแรงแต่มั่นคง ทุกย่างก้าวคือการปลดพันธนาการที่มองไม่เห็น ฉันเดินผ่านโต๊ะเครื่องดื่มที่เคยถูกจัดไว้อย่างหรูหรา แก้วแชมเปญสะท้อนแสงอาทิตย์ระยิบระยับ บางแก้วล้มคว่ำน้ำสีทองไหลช้าๆตามพื้นผ้า เหมือนภาพของความสมบูรณ์แบบที่เริ่มละลายหายไป กลิ่นน้ำหอมจากแขกยังลอยคละคลุ้งในอากาศ ผสมกับกลิ่นดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาเพราะความร้อน เสียงลมพัดผ่านม่านผ้าขาวพลิ้วเบาๆเหมือนกำลังบอกลา ฉันหยุดตรงข้างทางเดิน มองเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งในชุดกระโปรงสีฟ้า เธอถือดอกกุหลาบที่ร่วงจากทางเดินเมื่อครู่ แววตาใสบริสุทธิ์ของเธอมองฉันอย่างสงสัย ฉันยิ้มให้เด็กคนนั้น เธอยื่นดอกไม้มาให้แล้วพูดเสียงเบา เจ้าสาวอย่าร้องไห้นะคะ คำพูดนั้นสั้นแต่กลับอบอุ่นอย่างประหลาด ฉันรับดอกไม้มาไว้ในมือ กลีบดอกนุ่มสัมผัสปลายนิ้วฉันอย่างอ่อนโยน ฉันรู้สึกได้ถึงความเข้มแข็งบางอย่างที่ค่อยๆกลับมาในใจ เสียงฝีเท้าดังจากด้านหลัง เป็นเจ้าบ่าวเขาวิ่งตามมา สูทสีครีมของเขาเปื้อนดินบางจุด เหงื่อไหลตามขมับใบหน้าสับสนและเหนื่อยล้า เธอจะไปไหน เขาถามด้วยเสียงแผ่ว กลับบ้านเดี๋ยวเราคุยกันก่อนได้ไหม ฉันหันกลับไปมองเขา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ฉันเคยหลงรัก แต่ตอนนี้มันไม่พออีกแล้ว เธอปล่อยให้แม่ของเธอพูดแบบนั้นต่อหน้าฉันได้ยังไง น้ำเสียงของฉันนิ่งแต่แฝงด้วยความเจ็บปวด ถ้าฉันไม่พูดวันนี้ต่อไปฉันจะไม่มีสิทธิ์พูดอะไรอีกเลย เขาก้มหน้าเงียบมือกำแน่น ฉันขอโทษ ฉันแค่ไม่อยากให้เกิดเรื่องในงาน คำพูดนั้นทำให้ฉันยิ้มเศร้าๆ แต่เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะเธอไม่ยืนข้างฉัน ลมแรงขึ้นอีกครั้ง ผมของฉันปลิวผ่านหน้าดอกไม้ในมือแทบหล่น เสียงใบไม้เสียดสีกันดังก้องไปทั่วสวน เหมือนเสียงตบมือของธรรมชาติให้กับการตัดสินใจของฉัน ฉันมองเข้าไปในตาเขาอีกครั้ง เห็นภาพของเด็กชายที่ไม่กล้าเผชิญกับเงาของตัวเอง ความรักที่แท้จริงไม่ต้องมีคนจ่ายค่าเข้าใจไหม น้ำเสียงฉันเรียบแต่เฉียบคมจนเขาชะงัก เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว แต่ฉันถอยหลังออกไป อย่าตามมาเลย ฉันพูดเสียงเบา วันนี้ฉันไม่ได้หนีงานแต่งฉันกำลังหนีจากความเงียบงันที่ไม่ยุติธรรม เสียงนกร้องจากต้นไม้ด้านบนดังขึ้นพร้อมกับลมอีกระลอก แสงแดดลอดผ่านใบไม้ส่องลงบนชุดเจ้าสาวของฉัน สีขาวบริสุทธิ์สะท้อนแสงจนแสบตา ฉันก้าวต่อไป แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ก้าวที่สับสนเหมือนก่อน ทุกก้าวแน่นและมั่นคง ผู้คนที่ยืนดูอยู่เงียบ บางคนยกมือขึ้นปรบเบาๆ เสียงปรบนั้นไม่ดังมากแต่ชัดเจนพอจะทำให้ฉันน้ำตาคลอ แม่เจ้าบ่าวยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงโต๊ะ แต่สีหน้าเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเย่อหยิ่งที่เคยมีหายไปเหลือเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความคิดบางอย่าง ฉันเดินผ่านเธอไปโดยไม่พูดอะไร เพียงแค่ยิ้มบางๆเหมือนการอำลา ดอกกุหลาบในมือเริ่มโรยแต่กลิ่นของมันกลับเข้มขึ้น เมื่อฉันก้าวพ้นประตูทางออก เสียงเครื่องดนตรีในงานเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่สำหรับฉันมันไม่ใช่เพลงแต่งงานอีกต่อไป มันคือเสียงของอิสรภาพ ลมเย็นจากแม่น้ำพัดมาแตะผิวเบาๆ ท้องฟ้าเริ่มกลายเป็นสีส้มของเย็นวันใหม่ ฉันยืนอยู่คนเดียวกลางทาง แต่ในใจกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ฉันมองไปข้างหน้าเห็นถนนที่ทอดยาวสู่เมือง ชุดเจ้าสาวปลิวไหวไปตามแรงลม หัวใจฉันสงบเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง และในเงียบสงัดนั้น ฉันรู้ว่าเรื่องราวของวันนี้ จะไม่ใช่จุดจบของความรัก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความกล้าที่แท้จริงในชีวิตของฉัน ฉันยืนอยู่ริมถนนที่ทอดยาวออกไปไกลสุดสายตา เสียงรถที่แล่นผ่านประปรายตัดกับเสียงลมอ่อนๆที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ข้างทาง ชุดเจ้าสาวสีขาวของฉันเปื้อนฝุ่นบางจุดแต่กลับรู้สึกเบาอย่างประหลาด ทุกก้าวที่เดินออกมาจากงานแต่งนั้นเหมือนยิ่งเดินออกจากกรงที่มองไม่เห็น ฉันหยุดอยู่ตรงม้านั่งไม้เก่าใต้ร่มไม้ใหญ่ ใบไม้ร่วงลงมาช้าๆบางใบตกลงบนตัก ฉันยิ้มบางๆให้ตัวเองความเงียบรอบข้างทำให้หัวใจเริ่มฟังเสียงตัวเองได้อีกครั้ง โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่น หน้าจอแสดงชื่อของแม่ฉัน ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับสาย ลูกอยู่ไหนแม่เห็นข่าวแล้ว น้ำเสียงของแม่เต็มไปด้วยความตกใจและเป็นห่วง แม่หนูโอเค ฉันตอบพลางมองขึ้นไปบนท้องฟ้า วันนี้หนูไม่ได้เสียอะไรเลยแค่ได้คืนสิ่งที่ไม่ควรเป็นของหนูตั้งแต่แรก ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่แม่จะพูดด้วยเสียงเบาและอบอุ่น แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ น้ำตาฉันไหลออกมาเงียบๆ มันไม่ใช่น้ำตาของความเสียใจแต่เป็นน้ำตาของการปลดปล่อย ฉันสูดลมหายใจลึกรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่ลอยมากับลม แสงแดดยามเย็นตกกระทบแม่น้ำที่อยู่ไม่ไกล ระยิบระยับราวกับเศษกระจกทองคำ ฉันถอดรองเท้าส้นสูงออกวางไว้ข้างทาง เท้าเปล่าสัมผัสพื้นหญ้าเย็นชื้นมันคืออิสรภาพที่แท้จริง ขณะที่ฉันเดินไปตามทาง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นข้อความจากเจ้าบ่าว ข้อความเดียวสั้นๆ ฉันขอโทษ ฉันมองจออยู่นานก่อนจะวางโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า ฉันไม่รู้ว่าเขาขอโทษเรื่องอะไร แต่ฉันรู้ว่าบางคำขอโทษไม่มีความหมายเมื่อมันมาช้าเกินไป ระหว่างทางกลับฉันผ่านตลาดเล็กๆแสงจากโคมไฟสีเหลืองอ่อนส่องลงบนแผงผลไม้ ผู้คนหัวเราะพูดคุยซื้อของกันอย่างคึกคัก กลิ่นอาหารทอดลอยมาแตะจมูกทำให้ฉันรู้ว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่จริงๆแม่ค้าสูงวัยคนหนึ่งมองฉันแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าสาวไปไหนมาชุดสวยจังเลยลูก ฉันหัวเราะเบาๆแล้วตอบกลับ ไปจากที่ที่ไม่ควรอยู่ค่ะป้า เธอยิ้มอย่างเข้าใจก่อนจะยื่นกล้วยทอดให้ฉันถุงหนึ่ง งั้นเอาไว้กินให้อุ่นใจนะ ฉันรับมาแล้วไหว้ขอบคุณ ความหวานของกล้วยทอดแตะลิ้นฉันยิ้มทั้งน้ำตา ฉันนั่งอยู่ริมแม่น้ำที่อยู่หลังตลาด สายลมพัดผ่านเส้นผมเบาๆเสียงน้ำไหลกระทบหินเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ฉันมองเงาของตัวเองในน้ำผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งผ่านความวุ่นวายที่สุดในชีวิต แต่ในดวงตาคู่นั้นมีประกายของความเข้มแข็งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากส้มเป็นม่วงเข้ม แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนผิวน้ำราวกับกำลังบอกลา ฉันนั่งนิ่งปล่อยให้เวลาค่อยๆละลายทุกอย่างที่ยังเจ็บ ในความเงียบฉันเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองที่สงบลง รถคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดใกล้ๆชายวัยกลางคนลงมาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ลูกสาวอยู่คนเดียวเหรอเดี๋ยวค่ำแล้วนะ ฉันพยักหน้าถ้ากำลังจะกลับบ้าน เขายื่นผ้าคลุมบางๆให้ อากาศเย็นแล้วระวังจะไม่สบาย ฉันรับมาใจอบอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก น้ำใจของคนแปลกหน้ากลายเป็นแสงเล็กๆในวันที่มืดมน เมื่อเขาขับรถออกไป ฉันมองท้องฟ้าอีกครั้ง ดาวดวงแรกของค่ำคืนเริ่มปรากฏ มันส่องแสงเล็กน้อยแต่ชัดเจนพอจะเห็นในความมืด ฉันยิ้มให้ตัวเองอีกครั้ง รู้ดีว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ จะกลายเป็นรอยแผลที่สวยงามในวันหนึ่งข้างหน้า แผลที่ไม่ได้เตือนให้จำความเจ็บ แต่เตือนให้รู้ว่าฉันเคยเลือกตัวเองเหนือทุกสิ่ง ฉันลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ถือรองเท้าไว้ในมือเดินเท้าเปล่าไปตามถนนเล็กๆริมน้ำ แสงไฟจากบ้านคนส่องลอดออกมาตามหน้าต่าง กลิ่นข้าวสวยหุงใหม่ลอยมาตามลม ทุกสิ่งรอบตัวดูเรียบง่าย แต่กลับมีค่ามากกว่าคำสัญญาในงานแต่งหรูหราเมื่อเช้า เพราะตอนนี้ฉันไม่ต้องเป็นเจ้าสาวของใครอีก ฉันเป็นเจ้าของหัวใจของตัวเองอย่างแท้จริง ฉันเดินต่อไปเรื่อยๆตามถนนเล็กๆที่ทอดยาวขนานไปกับแม่น้ำ แสงไฟจากบ้านแต่ละหลังค่อยๆส่องสว่างขึ้นท่ามกลางความมืดที่กำลังเข้ามา เสียงจิ้งหรีดเริ่มดังแผ่วๆผสมกับเสียงคลื่นน้ำกระทบตลิ่ง อากาศเย็นลงเล็กน้อยแต่ภายในอกกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด ฉันมองเห็นสะพานไม้เก่าอยู่ไกลๆ มันทอดตัวข้ามแม่น้ำเล็กๆไปยังอีกฝั่งที่มีแสงไฟจากร้านกาแฟเล็กๆ เสียงเพลงเบาๆลอยมาตามลมกลิ่นกาแฟคั่วใหม่แตะจมูก ฉันตัดสินใจเดินไปทางนั้น เมื่อถึงร้านกำแพงไม้สีเข้มถูกประดับด้วยไฟห้อยระย้า มีลูกค้า2-3คนนั่งอยู่ตามโต๊ะ บาริสเตอร์สาวยิ้มให้ฉันทันทีที่เห็นชุดเจ้าสาวสีขาว ว่าวันนี้วันสำคัญเหรอคะ เธอถามด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ฉันหัวเราะเบาๆ ใช่ค่ะวันสำคัญของชีวิต เธอพยักหน้าเข้าใจโดยไม่ซักต่อแล้วถามว่าอยากดื่มอะไร ขอกาแฟดำหนึ่งแก้วค่ะ ฉันตอบพร้อมยิ้มบางๆ เสียงเครื่องบดกาแฟดังขึ้นช้าๆ ฉันนั่งลงตรงโต๊ะริมหน้าต่างมองออกไปเห็นแม่น้ำที่สะท้อนแสงไฟระยิบระยับ ความเงียบภายในร้านเหมือนอ้อมกอดอันอบอุ่นที่ห่อหุ้มใจฉันไว้ ไม่นานกาแฟแก้วร้อนก็ถูกวางตรงหน้า กลิ่นหอมเข้มข้นลอยขึ้นมาแตะจมูก ฉันจิบเบาๆรสขมซ่อนกลิ่นหวานจางๆคล้ายชีวิตที่เพิ่งผ่านพ้น ความขมทำให้ลิ้นสั่นแต่ความอุ่นทำให้หัวใจสงบ บาริสเตอร์สาวเดินเข้ามาพูดเบาๆ รู้ไหมคะชุดเจ้าสาวของคุณสวยมากแต่แววตาคุณสวยกว่านั้นอีก ฉันยิ้มขอบคุณเธอยิ้มตอบแล้วเดินกลับไปหลังเคาน์เตอร์ ฉันนั่งนิ่งมองแม่น้ำที่ไหลไปอย่างไม่ย้อนกลับ มันเหมือนชีวิตของฉันในตอนนี้ ไม่อาจย้อนกลับไปยังจุดเดิมแต่สามารถไหลต่อไปข้างหน้าได้อย่างอิสระ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอจากหมายเลขเดิม ฉันอยากเริ่มใหม่ขอให้โอกาสฉันอีกครั้ง ฉันมองข้อความนั้นอยู่นาน หัวใจเต้นช้าลงจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ภาพเหตุการณ์ในงานแต่งยังชัดเจนในความทรงจำ เสียงเย็นชาของแม่เขาเสียงกระซิบของแขกและแววตาที่เขาไม่กล้าพูดแทนฉัน ฉันปิดหน้าจอลงช้าๆ ไม่มีความโกรธไม่มีความเสียใจ มีเพียงความชัดเจนในใจว่าบางสิ่งไม่ควรถูกซ่อมให้เหมือนเดิม เพราะมันไม่เคยสมบูรณ์ตั้งแต่แรก ฉันจิบกาแฟอีกครั้งความขมกลับอร่อยขึ้นอย่างประหลาด ราวกับลิ้นเริ่มคุ้นกับรสของความจริง หญิงชราที่นั่งโต๊ะข้างๆหันมามองฉันแล้วยิ้ม หนูรู้ไหมบางครั้งการเดินจากคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ตัวเอง ฉันยิ้มตอบข้าหนูเพิ่งรู้วันนี้เอง เสียงหัวเราะเบาๆของเธอคลอไปกับเสียงเพลงในร้าน เป็นเสียงหัวเราะที่ไม่มีการตัดสินไม่มีคำปลอบใจแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ฉันนั่งอยู่จนกาแฟหมดแก้ว ฝนเริ่มโปรยลงบางๆเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาไม้ดังเป็นจังหวะ ฉันมองออกไปข้างนอกเห็นละอองฝนสะท้อนแสงไฟจนเหมือนประกายเพชรลอยอยู่ในอากาศ ฉันยกมือออกไปรับละอองฝนจากหน้าต่าง ความเย็นแตะผิวมือเหมือนคำปลอบเบาๆจากโลกใบนี้ ทุกอย่างนิ่งเงียบและสวยงาม ฉันคิดถึงตัวเองในกระจกเมื่อเช้า ผู้หญิงในชุดเจ้าสาวที่มีความฝันเต็มหัวใจ แต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นผู้หญิงคนเดิมที่ยืนหยัดด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม ฝนตกแรงขึ้น ฉันหยิบผ้าคลุมจากชายชราที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้คลุมหัว ก้าวออกจากร้านอย่างช้าๆเสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังสม่ำเสมอ ถนนเปียกสะท้อนแสงไฟจากรถที่แล่นผ่าน ฉันเดินผ่านมันอย่างสงบ ทุกอย่างรอบตัวมีชีวิตชีวาเสียงเด็กหัวเราะในบ้านข้างทางเสียงหมาเห่าจากไกลๆเสียงฝนที่ตกไม่หยุด ฉันรู้สึกเหมือนโลกกำลังเริ่มต้นใหม่พร้อมกับฉัน ไม่มีเสียงดนตรีไม่มีช่อดอกไม้ไม่มีคำสาบาน แต่มีหัวใจที่เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงเริ่มจากการรักตัวเอง เมื่อฝนเริ่มซา ฉันหยุดกลางถนนมองท้องฟ้าที่เริ่มเปิด กลิ่นดินหลังฝนหอมสดชื่น เมฆเคลื่อนช้าๆเผยให้เห็นดวงจันทร์ที่โผล่ขึ้นมาทีละน้อย ฉันยกหน้าขึ้นมองและยิ้ม ดวงจันทร์นั้นกลมโตและงดงาม มันทำให้ฉันรู้ว่าแม้คืนนี้จะไม่มีใครอยู่ข้างๆแต่ฉันก็ไม่รู้สึกว่างเปล่าอีกต่อไป เพราะในที่สุดฉันก็ได้กลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆและนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ฉันเลือกด้วยมือของฉันเองตอนเช้าแสงแดดแรกของวันใหม่ลอดผ่านม่านบางๆเข้ามาในห้องพักเล็กๆที่ฉันเช่าไว้ชั่วคราว เสียงนกร้องเบาๆปลุกให้ฉันลืมตาขึ้นช้าๆอากาศสดชื่นจนรู้สึกเหมือนทุกอย่างถูกชะล้างไปพร้อมกับฝนเมื่อคืน ฉันลุกขึ้นเปิดหน้าต่างออกไปมองเห็นแม่น้ำสายเดิมที่ฉันเดินผ่านเมื่อคืน น้ำยังคงไหลไปตามทางของมันสงบแต่ไม่หยุดนิ่ง และฉันก็รู้ทันทีว่าชีวิตของฉันกำลังจะเริ่มไหลต่อไปเช่นเดียวกัน ฉันถอดแหวนออกจากนิ้วนาง วางมันลงบนโต๊ะไม้ข้างเตียง ไม่มีน้ำตาไม่มีความโกรธ มีเพียงความสงบใจอย่างที่สุดในรอบหลายปี ฉันหยิบกระเป๋าใบเล็กเก็บของเท่าที่จำเป็น ไม่มีชุดเจ้าสาวไม่มีของหรูหรามีเพียงเสื้อผ้าเรียบๆกับหนังสือเล่มหนึ่งที่พกติดตัวมาตลอด ก่อนออกจากห้องฉันหันกลับไปมองแหวนวงนั้นอีกครั้ง แล้วกระซิบเบาๆว่าขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันคู่ควรกับความสุขมากกว่านี้ ถนนเช้านั้นยังคงเปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน ผู้คนเริ่มออกมาทำงานบางคนยิ้มทักทายเมื่อเห็นฉันเดินผ่าน ฉันยิ้มตอบกลับไปด้วยหัวใจที่เบาเหมือนปุยนุ่น เมื่อเดินมาถึงทางแยกฉันเห็นรถโดยสารจอดรออยู่ บนป้ายข้างรถเขียนว่าเชียงใหม่ ฉันหัวเราะในใจเมืองที่ฉันเคยฝันอยากไปแต่ไม่เคยกล้า ถึงเวลาแล้วสินะฉันพึมพำกับตัวเอง แล้วก้าวขึ้นรถโดยไม่ลังเล รถเคลื่อนออกช้าๆผ่านแม่น้ำผ่านร้านกาแฟผ่านสะพานไม้ ทุกสิ่งค่อยๆเลือนหายไปจากสายตาแต่ไม่จากความทรงจำ ฉันพิงหัวกับกระจกมองเห็นเงาตัวเองสะท้อนอยู่ หญิงสาวในชุดเรียบๆแต่รอยยิ้มของเธอกลับสวยกว่าที่เคย เสียงเพลงเบาๆดังขึ้นจากวิทยุในรถ ท่วงทำนองอบอุ่นแผ่วเบาเหมือนอ้อมแขนของโชคชะตา ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึกๆแล้วปล่อยให้ความเงียบโอบล้อมหัวใจ ไม่ต้องมีงานแต่งไม่ต้องมีคำสัญญา เพราะวันนี้ฉันแต่งงานกับชีวิตของฉันเอง และนี่คือจุดจบของเรื่องราวเก่า แต่คือจุดเริ่มต้นของฉันคนใหม่ที่พร้อมจะรักอีกครั้ง โดยเริ่มจากการรักตัวเองก่อนเสมอตลาย